ขอให้อยู่ในอาการที่เงียบสงบสักสิบวินาที ยืดกายให้ตรงครับพระคุณเจ้าด้วย
ปลุกข้างๆด้วยถ้าใครหลับอยู่
ที่นี่งามที่นี่เงียบ ที่นี่ง่าย อยู่สบายกินสบายอยู่ที่นี่ ยังไม่มีที่ไหนยังไม่มี ที่จะเหมือนที่นี่ไม่มีเลยเพราะที่นี่คือที่นี่ครับมมรมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยถวายความเคารพท่านพระเดชพระคุณ พระธรรมวชิรจินดาภรณ์ที่เคารพอย่างสูงที่เมตตาให้จัดโครงการวันนี้วันนี้ดีใจสุดๆเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของมวลมนุษยชาติที่เกิดมานะครับ สามพัน กว่าปีมาแล้ว ที่พุทธศาสนาเกิดขึ้นมีครั้งแรก ที่มีโอเพนเฮาส์ ลูกๆมองมาที่พระอาจารย์วันนี้มันตื้นตันใจนะไม่ได้ตื่นเต้นนะแต่ดีใจอยากจะให้ลูกๆได้ฟังนิดนึง ว่าทำไมต้องศึกษาพระอาจารย์ถามนิดนึงครับว่าใครที่อยู่ม หก ยกมือขึ้นม หก ยกมือขึ้น ยกมือโอ้ขอบคุณมากๆครับเอามือลง ใครที่จะไม่เรียนต่อยกมือขึ้น ไม่มีแม้แต่อ่าไม่มีแม้แต่คนเดียว เพราะฉะนั้นทุกคนเรียนต่อ ดังนั้น สมัยที่พระอาจารย์จบม หก นะครับเป็นเป็นเณร พระอาจารย์อยากจะเรียนรามตอนนั้นน่ะ เขียนบทกวีติดหัวบ่อนหรือหัวที่นอนน่ะ อยากจะศึกเรียนรามให้นามโก้ อยากจะเป็นจิ๊กโก๋ให้เต็มที่ จึงขอวอนอุปัชฌาย์ให้ปราณี แล้วศิษย์นี้จะขอลาสิกขาเรียน พระอาจารย์เอาขันห้าไปหาท่านพระเดชพระคุณตอนนี้พระเทพพุทธิมุนีท่านบอกว่ามีเงินกี่บาทสามร้อยครับ สามร้อยบาทจะไปเรียนรามเหรอท่านถามครับ จะเรียนจบเหรอเรียนที่มหามกุฏนี่แหละเรียนฟรีอยู่ฟรีกินฟรียุคนั้นปีหนึ่งเรียนพระเดชพระคุณครับได้เงินหนึ่งร้อยปีสองได้สองร้อยปีสามได้สองได้สามร้อยปีสี่ได้สี่ร้อยยุคนี้ครับปีละหนึ่งแสนบาทพระเดชพระคุณหามาให้ ผมเนี่ยอยู่ที่เขตอีสานครับผมไม่อยากชวนท่านไปที่เขตอีสานแล้วครับไปทำไมครับเงินก็ไม่ได้ ค่าเทอมก็ไม่มี ขออนุญาตพระเดชพระคุณท่านรองอธิการบดีนะครับผมอาจจะพูดตรงไปนิดนึง ค่าเทอมก็ไม่ค่อยมี เพราะอะไรครับเพราะต้องหาเงินเรียนพระเดชพระคุณครับไม่ได้โชคดีแบบนี้ ผมจึงมองว่าที่นี่สุดยอดมีที่ไหนในโลกนี้จ้างเรียน มีมหามกุฏราชวิทยาลัยจ้างเรียนลูกๆน้องเณรนะ อย่ามีสมองไว้คิดมีจิตไว้พัฒนานะครับมีปัญญาไว้เชิดชูตนเองดังนั้นเนี่ย มาเรียนที่นี่ครับผมบอกเลยครับว่า ถ้าเราเรียนจบที่นี่สี่ปีพระเดชพระคุณส่งไปต่อที่ออกฟอร์ดเคมบริดจ์ เปิดต่อครับเปิดต่อครับภาพผมจะขอนี่ครับภาพของมมรที่งดงามมาก ผมไปบรรยายที่ไหนผมไม่เคยทิ้งพระเดชพระคุณอธิการบดีครับผมจะเอาท่านไปด้วยตลอดขออนุญาตนะครับขอ ภาพพิงนิดหนึ่งอันนี้พูดความจริงครับพระเดชพระคุณครับดังนั้นเนี่ยผมรักมมร ศักดิ์ศรีมมรต้องต่อสู้ ทุกอนูเลือดข้นเข้มเต็มไฟฝันแข็งดุจเพชรเด็ดเดี่ยวใจเดียวกันมุ่งเทิดค่าสถาบันจนวันตาย นอกจากผมจะเขียน นั้นแล้วผมยังบอกว่าหากโลกนี้มีปริญญาแค่หนึ่งใบขอโทษนะครับพูดคำไม่สุภาพ หากโลกนี้มีปริญญาแค่หนึ่งใบ กูจะเอาให้ได้ตายก็ยอมนี่คือคำคำสอนใจตัวเองของพระอาจารย์สมัยเรียนม หก แล้วจะต่อปริญญาตรีครับเพื่อนบางพระอาจารย์บวชด้วยกันทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบบวชที่วัดมกุฏนะครับอยู่ที่มหาวิทยาลงกรณราชวิทยาลัย ตอนนี้เหลืออยู่สองรูป แล้วก็จบด็อกเตอร์ทั้งหมดแล้ว พระอาจารย์จึงมองว่าชีวิตของคนเรานะจบม หก ตอนนี้หลายๆคนอาจจะเชื่อเพื่อน เชื่อพ่อเชื่อแม่แต่พระอาจารย์เชื่อตัวเองเมื่อท่านเจ้าคุณบอกว่าเรียนต่อที่นี่เถอะพระอาจารย์ก็เรียนต่อที่มหามกุฏมมมมรวังน้อยวิทยาจบมมรมีความภาคภูมิใจมากครับไปต่อที่มมสเขาสอบประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบคนเอาสิบหกคนนะพระเดชพระคุณครับผมติดหนึ่งในนั้นผมคิดว่าเออมมรก็ไม่ใช่ย่อยนี่หว่าไม่ใช่ย้อยนะมมรไม่ใช่ย้อย สามารถสอบติดได้ไปเรียนต่อที่มมสสาขาไทยคดีอีสานเน้นอีสานคดีมมสมหาวิทยาลัยมหาสารคามครับพระอาจารย์จบที่มหาวิทยาลัยสารคามและ ไปต่อด็อกเตอร์ที่มหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือเข้าเทอม เจ็ดหมื่น บาทพระเดชพระคุณครับผมก็หาเงินเรียนครับผมด้วยเงินของมหามกุฏที่ให้เงินเดือน หกพัน บาทแต่ก่อนนี้นะครับ และหลังจากที่ผมมีความฝันครับพระเดชพระคุณครับขออนุญาตพูดนิดนึง ผมมีความฝันผมอยากไปเรียนที่ออกฟอร์ดเคมบริดจ์ ผมขออนุญาตพระเดชพระคุณไปนะครับไปที่ แมนเชสเตอร์ผมไปเรียนที่แมนเชสเตอร์ครับพระเดชพระคุณครับไปเรียนภาษาอังกฤษสามเดือนผมไปเรียนที่ออกฟอร์ดหนึ่งอาทิตย์เคมบริดจ์หนึ่งอาทิตย์ผมได้ชื่อว่าผมไปเรียนที่ออกฟอร์ดเคมบริดจ์แล้วครับไปเรียนภาษาอังกฤษนะครับ ไออาทิตย์เดียวคุณโยมตอนนี้พระเดชพระคุณมีเงินขออนุญาตขอพูดผ่านสื่อประมาณสี่สิบล้านทุนน้องๆเณร พี่เณรครับ มาที่นี่เรียนฟรี อยู่ที่มีตึกน้องๆด้วยมีทุนการศึกษาทุกสาขาเลยครับ ผมเนี่ยครับคิดถึงวิทยาเขตของผมวิทยาเขตอีสานน้องๆไม่มีเงินเรียนต้องหาเงินในตอนเย็นมาเรียนแต่ที่นี่ครับ ถ้าพวกเราไม่มาที่นี่แล้วพระอาจารย์ก็คิดว่าแม่มันเสียดาย ดังนั้นเนี่ยมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่พระอาจารย์อยากจะพูดครับต่ออีกนิดหนึ่งครับลูกๆท่านธีรวิทย์ นี่พระเดชพระคุณครับผมเอาไปด้วยทุกครั้งครับต่อไปอีกครับเจ็ดวิทยาเขตครับสามวิทยาลัยอีสานขอนแก่นร้อยเอ็ดล้านนานะครับ นครปฐมมีหมดนะครับเปิดไปอีกครับผมดูภาพนิดหนึ่งนี่คือภาพรับปริญญาลูกๆไม่ใช่เรื่องธรรมดาครับภาพรับปริญญาของความงดงามที่สุดในโลกก็คือเสื้อนะครับบางคนบอกว่าเป็นเสื้อชุดดับเพลิงหรือเปล่าไม่ใช่ครับนี่เสียสื่อของมหาวิทยาลัยมีลูกศิษย์ถามวิอย่าพูดอย่างนั้นนี่คือสุดยอดนะครับรัชกาลที่สี่ที่ห้าพระองค์ท่านเนี่ยตั้งมหามกุฏมาเพราะสีของพระองค์ท่านลูกหลานสีแสดต่อไปครับผมให้ดูอีกนิดหนึ่งครับนี่คือพระเดชพระคุณนะครับได้มีนโยบายในการพัฒนาการศึกษาโดย ห้าวิถีปริยัติประยุกต์ปฏิบัติปฏิบทปฏิรูปไม่ต้องอธิบายเราไปในซุ้มจะเห็นครับต่อไปอีกครับผม ผมขอนิดหนึ่งครับนี่คือวิเขตผมเข้าไปสู่วิเขตอีสานผมนะครับเพราะว่าพูดถึงนิดนึงแต่ไม่ต้องไปเรียนที่นั่นครับเรียนที่นี่ครับมีทุนเยอะนะครับไม่ต้องไปครับ
อ้าวแล้วถ้าเขาอยากไปทำไงฮะเนี่ย
ไม่คือให้อยู่ที่นี่ก่อนนะครับนี่
เอาละครับผม
ต่อไปครับนี่ท่านรองอธิการบดีผมต่อไปอีกครับนี่คือกิจกรรมลูกๆหลายๆคนบอกว่ามหามกุฏไม่มีกิจกรรมกีฬาสีนะครับกีฬาทั่วประเทศเรารวมกันนะครับเราไปศึกษาดูงานต่างประเทศเรามี activity มากมาย ทำไมเราจะไม่เรียนที่นี่ครับเพราะที่นี่คือสุดยอดของมหาวิทยาลัยเป็นมหาวิทยาลัยที่ค่าเทอมถูกที่สุดในโลกและมีการพูดขออนุญาตมีการให้ทุนการศึกษาเป็นแสนครับแต่ละปีครับต่อไปครับผม นี่ครับนี่กิจกรรมบุญพเวทเทศมหาชาติสิบสามกันพันพระคาถานะครับมีหมอลำมีหมอแคนสนุกสนานอยู่ที่มมรครับ มีระเบียบสามัคคีบำเพ็ญประโยชน์แล้วก็ผลิตบัณฑิตงานวิจัยทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรมและก็บริการชุมชนนี่คือมมร
ครับ
มหามกุฏทั่วประเทศอีกนิดหนึ่งอาจารย์เห็นไหมครับจิตอาสาครับบำเพ็ญประโยชน์พระอาจารย์ครับนั่งหัวเรือเลยครับไลฟ์สดไปด้วยครับแล้วก็ไปช่วยงานท่านรองอธิการบดีน้ำท่วมไปทั่วประเทศครับพระเดชพระคุณไป ไปที่เชียงใหม่นะครับอีกสองนาทีครับเปิดไปอีกนิดนึงเปิดไปอีกครับ เปิดไปอีกนิดนึง อ่านี่โรงเรียนสาธิตใครมีน้องจบม หก เอ้ยจบป หก เป็นโยมส่งเรียนบวชเรียนครับส่งเรียนถึงด็อกเตอร์ที่ด่านซ้ายสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยครับต้องไปที่นี่ครับผมต่อไปครับผม อันนี้อนาคตกาฬสินธุ์ครับที่ผมไปอยู่รักษาการผอ.กาฬสินธุ์ปีนี้ผมของงบประมาณพระเดชพระคุณนะครับท่านบอกว่าปีหน้าค่อยเอาครับร้อยยี่สิบล้านหลังเนี้ยหลังตรงขวามือครับจะเป็นเป็นตึกที่สวยสุดในมหามกุฏที่อยู่กาฬสินธุ์ครับแต่ว่าปีนี้เรียนที่นี่ก่อนครับอย่าไปเรียนที่อื่นครับเพราะอะไรเพราะมันอยู่ใกล้บ้านเราและเราจะไปสู่จุดหมายคือปริญญาตรีโทเอกโดยมีทุนการศึกษาผมขอพูดเท่านี้ก่อนนะท่านอาจารย์นะ
ครับครับ
สุดสุดท้ายผมขอสรุปสรุปนิดนึง ลูกหลาน ลูกหลานฟังพระอาจารย์เพราะว่าพระอาจารย์มีเวลาน้อยจริงๆอยากจะพูดสักสามสิบนาที พระอาจารย์คิดอยู่เสมอว่าชีวิตเนี้ย โอกาสของเราเนี่ย มีไม่มาก โอกาสของเรามีทุกคนแต่ทุกคนจะแสวงหาโอกาสได้ไหม พระอาจารย์มีโอกาสในการที่จะเรียนต่อมหามกุฏเป็นบุญของพระอาจารย์แล้วก็เป็นอาจารย์ของมหามกุฏสิ่งที่มหามกุฏ คิดอยู่ตลอดคือพัฒนาลูกศิษย์ให้เป็นคนมีคุณภาพและให้ลูกศิษย์สอบได้ทุกคนที่มาเรียนที่นี่และพระอาจารย์อยากจะบอกว่าคุณชอบสาขาไหนวิชาอะไรคุณจงเลือกวิชานั้นและคุณจะมีความสุขในการศึกษามมรขอต้อนรับทุกๆคนขออนุโมทนาขอบคุณครับ
สาธุนะฮะ